ครับ
บอล
อ๋อครับ
อืมสุกแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
อืม
น้ำแห้งหมดเลย
แห้งแล้ว
ถึงแม้ว่าผมจะเกิดที่น่านโตที่น่าน แต่มุมหนึ่งของน่านผมก็ไม่เคยเห็นเคยสัมผัส ทุกครั้งที่ผมออกเดินทางก็จะรู้สึกถึงความสุข ยิ่งการเดินทางไปสัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันมักสนุกเสมอ และที่นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของน่าน หมู่บ้านน้ำช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ชุมชนดั้งเดิมของคนที่นี่ก็คือชาวลัวะ แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังมีวัฒนธรรมดั้งเดิมหลายๆอย่างให้เห็นครับ โดยเฉพาะวัฒนธรรมการกินครับ กินแล้ว ครับไหนคนอยู่ไหน คนอยู่ไหน ขอบคุณครับ การเดินทางในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าชาวลัวะเขามีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมการกินบนดอยสูงกันยังไง อืม สูงจริงๆด้วย และนี่ก็คือต้นมะแขว่นครับ ถึงผมจะเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆนะ แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นต้นเป็นๆก็วันนี้แหละ ดูดีๆตรงกิ่งจะมีหนามด้วยนะ และวันนี้เราจะเลือกเอาแต่เม็ดเขียวๆแบบนี้เพื่อไปทำวัตถุดิบอาหารของเราในวันนี้ครับ และรสชาติของมะแขว่นสดๆนั้น แล้วถ้าเอาไปตำน้ำพริกจะเป็นยังไงเนี่ย เผ็ดมาก และนี่ก็คืออาหารเช้าของเรา ผมไม่แน่ใจว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร แต่คนที่นี่เขาเรียกว่าแพะเกาะครับ รสชาติก็จะมันๆ คล้ายๆกับถั่วนี่แหละครับ หลังจากที่เราไปหมกกับขี้เถ้าแล้วเราก็มากระเทาะเอาแค่เมล็ดข้างในครับ และนี่ก็คือแม่เฒ่าหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าองค์ครับ องค์บอกว่าเม็ดแพะก็เก็บมาจากในป่าครับ แล้วก็เก็บมาเยอะด้วยเพื่อที่จะเก็บไว้กินนานๆ เวลาเอามาตำน้ำพริกก็สามารถที่จะใส่เนื้อปูหรือว่าปลาย่างลงไปได้ด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อย หวัดดีเจ้าหมูน้อย นี่คือหมูที่องค์เลี้ยงไว้หลังบ้านครับ และนี่ก็คือบริเวณหลังบ้านที่เราอยู่ครับ ซึ่งมีอาหารซ่อนอยู่ครับ แต่ต้องค่อยๆลงครับ เพราะว่าลื่นมากฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับ ลุยเลยป่อ พอกินข้าวเช้ากันเสร็จนะครับ พ่อก็ชวนเรามาหารถด่วนครับ ซึ่งก็อยู่แค่หลังบ้านนี่แหละครับ บริเวณนี้ก็จะรวมผลผลิตหลายๆอย่างครับ อย่างเช่นเมล็ดกาแฟ มะกอก ลูกชิด อยากกินอะไรก็เดินมาหลังบ้านนี่แหละครับ พ่อบอกว่าวิธีเลือกให้ดูต้นที่มีกาบหุ้มเยอะๆก็จะมีรสด่วน หรือบางคนเขาก็ใช้วิธีเคาะฟังเสียง เหนือปล้องที่เป็นรูขึ้นมาสองปล้องครับ จะมีรถด่วนอยู่แน่นอน ตัดบ้องไม้ไผ่มาหนึ่งกระบอกครับ แล้วก็โกยใส่ได้เลย เห็นแบบนี้แต่บอกเลยว่าครั้งแรกก็ อืม กล้าๆกลัวๆเหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะได้ปริมาณมากพอแล้วครับ งั้นกลับกันดีกว่า เขาบอกว่าจะพาเราไปดูนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเป็นนาข้าวขั้นบันไดเล็กๆครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมีนาข้าวขั้นบันไดแทรกตัวอยู่เป็นช่วงๆ ซึ่งบางที่บอกเลยว่าสวยมาก ส่วนรสด่วนเราก็นำไปต้มกับน้ำเดือดก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาทอดอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราก็เพิ่มใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็พริกลงไปด้วย ทอดให้เหลืองกรอบจะโรยเกลือหรือว่าใส่รสดีก็ได้ ใบนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นหญ้าครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเอาไปกินกับน้ำพริกได้ การเดินทางเที่ยวชุมชนในครั้งนี้ ถือเป็นการเปิดอีกด้านหนึ่งของโลกให้ผมได้เห็น เพราะถึงแม้จะเกิดที่น่านโตที่น่าน แต่ว่าวัฒนธรรมบางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นและสัมผัสมาก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนดอยสูงครับ แต่ทุกวันนี้ทุกคนหันมายิ้มให้กัน ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวมีความสวยงามซ่อนอยู่เสมอ